ขอถวายความเคารพนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย เจริญพรญาติธรรมทุกคนทุกท่าน สำหรับคลิปวิดีโอนี้พระอาจารย์ก็จะมา พูดถึงเรื่อง ปริยัติปฏิบัติปฏิเวธ ใน EP ที่ 2 ซึ่งเป็นหัวข้อย่อย ที่เกี่ยวกับ การศึกษา ธรรมศึกษาของ นักเรียน ระดับประถม มัธยม เป็นต้น นะ ซึ่ง การศึกษา ของ นักเรียน ในระดับ ชั้นต่างๆที่มีการสอดแทรก ธรรมะ เข้าไป เรียกว่าธรรมศึกษา เข้าไปใน ระบบ การเรียนการสอนของ นักเรียนหรือว่าโรงเรียนก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนา ที่จะทำให้ เยาวชน นักเรียน ลูกหลานได้มีการศึกษาในเรื่องของ ธรรมะของพระพุทธเจ้าที่จะนำเอาไป ปฏิบัติตนให้เป็นคนดีของ สังคมตั้งแต่ครอบครัวไปถึงยันประเทศชาติแล้วก็โลกใบนี้ แต่ว่า มันเป็นสิ่งที่น่าเสียดาย ที่ ธรรมะ ที่เข้าไปสอนใน โรงเรียนนั้นมันไม่เป็นไปตามความประสงค์ของหลักศีลธรรม ที่จะนำไปสู่การพัฒนา ทรัพยากรมนุษย์อันได้แก่นักเรียน ต่างๆที่เข้าไปเรียน เพราะว่า ในระบบ การเรียนการสอน ธรรมศึกษา ในโรงเรียนนั้น มันมี จุดด้อย ที่ จะ นำไปสู่การบิดเบือน พระธรรมวินัย กล่าวคือ ระบบ ให้ครูพระ เป็นผู้สอน ตั้งแต่ ระดับธรรมศึกษาชั้นตรี โทเอก สามระดับ ระดับละ4วิชา ตั้งแต่พุทธธรรม วินัย แล้วก็ เกี่ยวกับ กระทู้ต่างๆที่ สามารถจะ นำมาศึกษาได้ ทีนี้ปัญหามันก็ เกิดขึ้นตรงที่ว่า ครูผู้สอน สอนไม่ทัน เพราะว่า1อาทิตย์จะสอนได้แค่ชั่วโมงเดียว และสอนคนเดียว3ระดับชั้น ระดับชั้นละ4วิชา มันทำให้ ครูผู้สอนนั้น สอนไม่ทันตามเวลา1 2คือครูผู้สอนทุจริตเรื่องเวลากล่าวคือไม่สอน แล้วเบิกเงินค่าสอน ประมาณ เดือนละ 2,500 หรือยังไงนี่นะ ทีนี้ มันก็ไม่มีการเรียนการสอนเกิดขึ้น และถ้าสอนตรงก็สอนไม่ทันอยู่ดี ทีนี้พอสอนไม่ทัน พอถึงเวลาสอบ ก็ ให้เด็กทุจริตเรื่องข้อสอบ เพื่อที่จะให้เด็กสอบผ่าน เพื่อครูนั้นจะได้มีผลงานและไปเบิกเงินเดือน และ ทำให้ เด็กนั้น เป็นการปลูกฝัง ความทุจริตข้อฉ้อโกงต่างๆให้เกิดขึ้นตั้งแต่เล็กตั้งแต่เป็นเยาวชน มันจึงทำให้ผิดหลักของศีลธรรม ผิดจุดประสงค์ของศีลธรรมเพราะคำว่า วิชาศีลธรรมนั้นมุ่งเน้น ให้คนเป็นคนดีให้คนเป็นคนที่สุจริต นะไม่ทุจริตฉ้อโกงคอร์รัปชันต่างๆนานาแต่ตัวครูเองก็คอร์รัปชันเรื่องเงิน เรื่องเวลา และ ยังนำพาเด็กให้ไปสู่การทุจริตข้อสอบต่างๆนานาจากประสบการณ์ที่ อาตมาภาพได้ ผ่านการคุมสอบมานะไม่ว่าจะเป็น พระผู้ใหญ่นะเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งนะที่จังหวัดอ่างทอง เข้าไปคุมสอบ เรารู้ว่า เด็กมันทุจริตเราก็ห้ามไม่ให้มันทุจริตนะ กับมีปัญหากับพระผู้ใหญ่ ที่เป็นกรรมการสอบ นะ และนำไปสู่ปัญหากับเจ้าวาดในภายหลัง เพราะเขาติงมากับเจ้าวาดเจ้าวาดก็มาเล่นเราต่อทั้งที่เรา ไม่ให้ทุจริตไม่ให้เกิดความ เสียหายเกิดขึ้น นะ แต่ว่า พระผู้ใหญ่ นะที่เป็นกรรมการสอบตลอดถึงครู นะที่เป็นกรรมการสอบด้วย ปล่อยให้มีการทุจริตอย่างกว้างขวางอย่าง ไม่อายนะ ไม่มีความละอายไม่มีความเกรงกลัวต่อสิ่งที่ผิดเลยเพราะนั้นมันจึงนำไปสู่การ ผิดจุดประสงค์ของวิชาศีลธรรม เมื่อเราได้นำเอามา พูดแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่า พระผู้ใหญ่ที่ ท่านมีอำนาจและท่านปรารถนาจะให้ พระพุทธศาสนาดำรงมั่นอยู่ได้และปรารถนาจะให้ เยาวชน มีความสุจริตถูกต้องตรงไปตรงมาก็ช่วย นะแก้ไขระบบ ให้ ระบบการเรียนการสอนใน โรงเรียนนั้น มีการสุจริตถูกต้อง ไปตามหลักเกณฑ์ที่ มันถูกต้องเพื่อ ไม่ให้เยาวชนของเราได้ปลูกฝังในทางที่ทุจริตคอร์รัปชัน ต่อไปในอนาคต เพราะฉะนั้น ก็ ขอฝาก ไว้ถ้า ครูบาอาจารย์ท่านใดก็ตามที่ สอนวิชาศีลธรรมในโรงเรียนหรือคุมสอบใน วิชาศีลธรรม ก็ขอฝากตรงนี้ด้วยพยายามแก้ไขเรื่องการทุจริต ในวงการสงฆ์ในการวงการของการศึกษาของสงฆ์เรื่องของศีลธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันต่างๆพวกนี้พยายามแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้ ดีขึ้นหรือว่าเบ็ดเสร็จหมดไปได้ก็ยิ่งดีเพราะว่า วิชาศีลธรรมนั้น มุ่งให้คนเป็นคนดีไม่ใช่มุ่งให้คนเป็นคนเลวแต่เอาวิชาศีลธรรมมาบังหน้า เพื่อที่จะมาหาผลประโยชน์แล้ว สอน ให้ เยาวชน เห็นผิดคิดผิดทำผิดพูดผิด ในทางที่ทุจริตต่างๆนานา โดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกหลานของ ญาติโยม ที่เข้ามาเรียนศีลธรรม เขา ให้เรากิน นะเราไปบิณฑบาตกับเขา แต่เรากลับทรยศหักหลัง เนรคุณเขาด้วยการปลูกฝังสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เลวๆสิ่งที่เป็นการทุจริตคอร์รัปชันให้กับลูกหลานของเขา มันเป็นสิ่งที่เลวร้ายอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นก็ขอ ฝากเอาไว้ณที่นี้ เพื่อประโยชน์ของทุกคนทุกกลุ่ม เพื่อประโยชน์ของพระพุทธศาสนาประเทศชาติและเยาวชนนะมวลมนุษยชาติจะได้ ไม่ ผิดศีลธรรมกันมากนักนะสาธุขอให้ทุกคนทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญเถิด